สวัสดีครับพบกับผม chap Honda นะครับ วันนี้ก็ทำการส่งมอบรถใหม่เป็นรุ่น Honda HR-V EL นะครับ ราคารุ่นนี้ปกติก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะแต่ว่าสีขาวมุกแบบนี้ก็เพิ่มราคารถอีก หนึ่งหมื่น บาท เพราะฉะนั้นคันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับว่าสำหรับตัว Honda HR-V รุ่น EL เนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาภายนอกภายในแล้วก็ออปชันเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เดี๋ยวตามมาดูด้วยกันเลยสำหรับด้านหน้านะครับก็จะตกแต่งกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อน ตัวระบบไฟก็เป็น Full แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะครับอันนี้ไฟหน้าก็จะมีไฟ Daytime Running Light ในตัวด้วยนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่าง สำหรับล้อแม็กเนี่ยของ HR-V ทั้ง สาม รุ่นเนี่ยก็จะขนาดเท่ากันนะครับเป็น สิบเจ็ด นิ้วเนาะตัว EL ก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับแล้วก็สำหรับตัว EL เนี่ยชายรอบคันที่เห็นก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย กระจกข้างด้านซ้ายก็จะมีกล้องสองภาพมุมอับสายตาด้วยนะครับอยู่ตรงนี้หรือว่าที่เรียกกันว่าตัว Honda Lane Watch นั่นเอง มือจับด้านหลังก็จะเป็นสไตล์คูเป้แบบนี้นะครับแล้วก็มีเสาอากาศแบบครีบฉลามแล้วก็สปอยเลอร์หลังมาให้แบบนี้จากโรงงานเลย ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ HR-V นะครับแบบนี้แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นโลโก้สัญลักษณ์เครื่องยนต์ iVTEC อ่ะด้านหลังก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เช่นกันนะครับ แล้วก็คันนี้มีติดเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยเนาะแล้วก็ตรงนี้จะมี กล้องมองหลังด้วยนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะฉายภาพไปที่หน้าจอในรถนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับ HR-V เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ขนของสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะอันนี้สำหรับแบบยังไม่พับเบาะนะก็วางได้เยอะพอสมควรแล้วตัวนี้จะเป็นชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินเนาะเป็นสายพ่วงแบตสายลากจูงไฟส่องสว่างแล้วก็มีม่านบังแดดนวมหุ้มเบลหมอนรองคอพวงกุญแจถาดท้าย ตัวยางอะไหล่สำรองก็เปิดขึ้นมาได้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ในการเปลี่ยนกับล้ออยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าอยู่ด้านหลังเราจะพับเบาะก็ดันตัวล็อกตรงนี้ไปด้านหน้าได้เลยนะครับก็สามารถพับเบาะจากด้านหลังได้ อ่าเดี๋ยวให้ดูมุมมองด้านข้างนะครับสำหรับ Honda HR-V ตรงเบ้ามือจับก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับคู่กับตัวกุญแจรีโมทอยู่ ก็คือถ้าเกิดเรามีกุญแจอยู่ใกล้ๆเนี่ยเวลาเราจะล็อกรถหรือปลดล็อกเนี่ยทำตรงเบ้ามือจับได้เลยนะครับ ก็ช่วยเรื่องความสะดวกสบายเวลาเข้าออกรถนั่นเองอ่ะสำหรับรุ่น el นะครับภายในก็จะเป็น ทูโทน สองสีแบบนี้เนาะเป็นสีดำผสมกับสีเบจนะ อันนี้ไม่ว่ารถภายนอกจะสีไหนก็ตามเนาะก็จะได้เป็นภายในสีแบบนี้นะครับ ตัวเบาะเป็นปรับไฟฟ้าเนาะเบาะหนังนะครับ อ่าด้านล่างอันนี้ก็มีติดคิ้วบันไดโลโก้ hrv ให้ สำหรับพวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปรับเมนู แล้วก็มีปุ่มรับสายโทรศัพท์กรณีเชื่อมบลูทูธ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นส่วนของ Cruise Control นะครับ เป็นระบบล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัติแบบไม่ต้องเหยียบคันเร่ง อ่า แล้วก็ด้านล่างอันนี้ก็จะมีปุ่มปรับเมนูตรงมาตรวัด ส่วนตัวนี้นะครับที่เห็นเป็นตัวบวกตัวนี้ก็คือ Paddle Shift ก็จะมี อ่า ตัวบวกด้านขวาแล้วก็ตัวลบอยู่ด้านซ้ายเนาะ อันนี้จะเป็นการปรับเปลี่ยนเกียร์แบบแมนนวลนะครับ ก็ช่วยเรื่องอัตราเร่งเนาะ สามารถทำรอบได้ดีกว่า ปลายก้านไฟตรงปลายก็จะมีกดดูสำหรับตัว Honda Lane Watch นะครับ สำหรับจอก็เป็นทัชสกรีนขนาดใหญ่แบบนี้เลยพร้อมกับกล้องมองหลังเนาะ ตัวเครื่องเสียงก็จะรองรับบลูทูธ ยู เอส บี Apple CarPlay นะครับ ตรงคอนโซลก็จะมีออปชันสองอย่างตรงนี้นะครับ ก็คือปุ่มบนจะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้านะ ก็เป็นแบบสวิตช์แล้ว แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นระบบ auto brake hold นะครับ เป็นระบบช่วยเบรกระหว่างการขับขี่
อ่าเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับผมอ่าสำหรับด้านหลังก็จะหน้าตาประมาณนี้ อันนี้เวลาจะพับเบาะก็โยกตรงไหล่เบาะตรงนี้ลงมาได้เลยนะครับ ซึ่งเบาะเนี่ยเขาก็จะแยกพับเป็นสองฝั่งเนาะเป็น หกสิบ กับ สี่สิบ แล้วก็ตัวเบาะนั่งอันนี้สามารถยกขึ้นมาได้ด้วยอ่าอันนี้สำหรับเผื่อวางของที่มีทรงสูงนะพวกกระถางต้นไม้อะไรเงี้ยซึ่งก็สามารถแยกพับได้สองฝั่งเช่นกัน เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน ใครอยากดูสเปคเพิ่มเติมหรือว่าดูรุ่นอื่นๆเนี่ยก็เข้าไปติดตามได้นะครับที่ Channel YouTube chap Honda เนาะฝากเข้าไปกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันเวลามีคลิปอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยจะได้มีขึ้นแจ้งเตือน ส่วนช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมก็ที่ขึ้นอยู่ตามด้านล่างนี้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ